เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีตั้งพลเอกณัฐพลนะคะนั่งเลขาธิการสมช.คนใหม่ยืนยันมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังที่ประชุมสมช.นะคะมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.คนใหม่ค่ะสำหรับการแต่งตั้งเป็นการพิจารณาและเห็นชอบร่วมกันนะคะโดยพิจารณาถึงความเหมาะสมซึ่งการแต่งตั้งใช้ทั้งเกณฑ์อาวุโสและความเหมาะสมหากเข้าเกณฑ์ก็ตั้งได้และข้อสำคัญไม่ได้ตั้งญาติตนมาเป็นค่ะโดยวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับพลเอกณัฐพลเรียบร้อยแล้วซึ่งเจ้าตัวก็แฮปปี้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะส่วนส่วนที่ตำแหน่งเลขาธิการสมช.นะคะมักจะข้ามห้วยมาจากฝั่งกองทัพแล้วก็กระทรวงกลาโหมมาโดยตลอดนั้นพลเอกประยุทธ์ได้ย้อนถามว่าแล้วมันเป็นยังไงทำไมรังเกียจทหารกันนักหนาค่ะซึ่งคนใน ซึ่งคนในเขาก็ขึ้นขึ้นรองมาคนหนึ่งค่ะและที่ผ่านมานะคะพลเอกณัฐพลทำงานดีหรือไม่แล้วต้องทำต่อหรือไม่ขอให้มองในแง่นี้ด้วยโดยเฉพาะขณะนี้ที่สถานการณ์เป็นเช่นนี้อยู่โดยเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยดังนั้นจึงถือว่ามีความเหมาะสมค่ะ ยุทธพงศ์นะคะอัดรัฐบาลยื้อถกงบเรือดำน้ำหวั่นค่าเวลาผ่านงบอัตโนมัติค่ะ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานนี้ฝ่ายรัฐบาลได้ใช้เสียงข้างมากปิดประชุมเพื่อที่จะไม่ให้มีการพิจารณาเรื่องของงบเรือดำน้ำโดยที่ไม่ขอยติให้ชัดเจนว่าจะไปพิจารณาในวันใดค่ะมีเพียงนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานนะคะที่ออกไปให้สัมภาษณ์สื่อว่าได้เลื่อนการพิจารณาในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจึงตั้งคำถามนะคะว่าแบบนี้กรรมาธิการถูกรัฐบาลชี้นำหรือไม่ส่วนตัวมองว่าแม้จะพยายามถ่วงเวลาและหากและหากผ่านความเห็นชอบในชั้นกรรมาธิการไปได้นะคะก็จะมีปัญหาในที่ประชุมใหญ่สภาค่ะเพราะว่าสสพรรคประชาธิปัตย์ออกมายืนยันชัดเจนนะคะว่าที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์มีมติไม่เอาเรือดำน้ำดังนั้นเมื่อเสียงของพรรคประชาธิปัตย์มารวมกับพรรคฝ่ายค้านก็จะมากเกินครึ่งหนึ่งของเสียงในสภาค่ะจึงสามารถที่จะคว่ำเรือดำน้ำได้และเป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อมาตราใดถูกคว่ำไปในสภาก็จะเป็นปัญหาต่อร่างงบประมาณทั้งฉบับเพราะคงไม่มีพรรคการเมืองใดกล้าให้ความเห็นชอบและเมื่อถูกตีตกตามมารยาทก็จะต้องมีการยุบสภาค่ะ ส่วนที่มีข่าวว่ากรรมาธิการฝ่ายรัฐบาลจะเชิญกองทัพเรือมาชี้แจงอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะคะนายยุทธพงศ์ย้ำว่าขั้นตอนของการชี้แจงนั้นได้ผ่านไปแล้วหากจะอ้างว่ายังไม่ชัดเจนเหตุใดปัญหาการตัดงบประมาณประกันสังคมเมื่อวานนี้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทจนต้องถอนเรื่องไปทำไมไม่เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเพิ่มด้วยอีกทั้งความพยายามยื้อเวลาครั้งนี้นะคะเชื่อว่าต้องการให้ร่างพรบงบประมาณผ่านความเห็นชอบจากสภาโดยอัตโนมัติหรือไม่เพราะตามกฎหมายนะคะมีการกำหนดกรอบเวลาว่าหากพิจารณาไม่เสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าวันซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ก็ถือว่าสภาให้ความเห็นชอบร่างพรบงบประมาณโดยอัตโนมัติค่ะ ปิดท้ายที่อุดมชี้นะคะหากแก้รัฐธรรมนูญต้องเป็นไปตามกลไกมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ค่ะพร้อมยืนยันสวเลือกนายกรัฐมนตรีมาจากคำถามพ่วงของทางสนชค่ะ นายอุดมรัตน์อมฤตอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงการเสนอยติแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เกี่ยวกับวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเสนอให้ยกเลิกมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เกี่ยวกับสวตามบทเฉพาะกาลค่ะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามหลักเกณฑ์นะคะต้องทำตามเงื่อนไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งจะต้องยากกว่ากฎหมายทั่วไปค่ะต้องมีเสียงสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามรวมถึงการเห็นชอบในวาระที่สามต้องมีเสียงพรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือไม่มีประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบและบางประเด็นนะคะอาจจะต้องทำประชามติซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะจะต้องคำนึงถึงจำนวนเสียงและความต้องการของสังคมด้วยส่วนการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะนายอุดมกล่าวค่ะว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับแนวคิดเพราะว่าคนที่เสนอให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีเหตุผลที่มาสองประการก็คือหนึ่งนะคะการร่างรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหา สองร้อยถึงสามร้อย มาตราไม่ใช่เรื่องที่จะแก้ไขมาตราใดมาตราหนึ่งแล้วก็เพียงพอสองค่ะสิ่งที่พูดกันมากในคณะกรรมาธิการก็คือต้องการเห็นรัฐธรรมนูญมาจากประชาชนจริงๆซึ่งเป็นเรื่องความคิดทางการเมืองที่ไม่อาจก้าวล่วงได้ค่ะนายอุดมกล่าวอีกนะคะว่าที่ผ่านมาก็เคยมีรัฐธรรมนูญที่มาจากสสรซึ่งมาจากการเลือกตั้งแต่ความมั่นคงและก็ความเสถียรก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าที่มีที่มามาจากใครนะคะแต่ต้องยอมรับค่ะว่าการร่างกฎหมายให้มีความชัดเจนสอดคล้องกับสังคมต้องจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญจากเรื่องนี้ด้วยนะคะจึงเห็นควรให้มีสัดส่วนผู้เชี่ยวชาญในสสรค่ะทั้งนี้นายอุดมได้ขอประกาศต่อสาธารณะด้วยว่าจะไม่ทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วส่วนกรณีที่บอกว่าให้สวเลือกนายกรัฐมนตรีก็เป็นคำถามพ่วงที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชขอให้ไปทำประชามติจึงออกมาเป็นมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนการกำหนดให้สวบทเฉพาะกาลมี สองร้อยห้าสิบ คนก็เป็นสิ่งที่คสช.เสนอมาค่ะส่วนกรทก็เสนอให้ ห้าสิบ คนนะคะมาจากการเลือกกันเองย้ำว่ากรทไม่ได้ยกร่างรัฐธรรมนูญตามใจตัวเองทั้งหมดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN